สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมจะมาลงคลิปให้อาหารปลานะครับ แบบง่ายๆนะครับ ก็คือ กล้วยนะครับ ลำกล้วยกล้วยน้ำว้า ไม่ใช่กล้วยดิบนะครับ ที่มียาง แต่ผมเอาต้นที่มันเน่าแล้วนะครับ ผมรอให้มันเน่าแล้วผมค่อยโยนให้ปลากินนะครับ นี่ครับ เพราะว่ามันเน่าแล้วจะไม่มียางนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เอานี่ หนึ่ง สอง สาม สามต้นนะครับ ใส่เยอะนี่กลัวน้ำเสียนะครับ นี่ครับ ตัดมาแล้วก็โยนลงน้ำเลยครับ เดี๋ยวปลาก็จะแหบกินเองนะครับ ไม่ต้องแบบทำให้ยุ่งยากนะครับ นี่ครับ อีกต้นหนึ่งครับ ผมพาไปดูอีกต้นหนึ่งครับ ผมจะไม่ใช้กล้วยลำกล้วยดิบๆนะครับ นี่ครับลำกล้วยของผมนี่ครับ ดิบๆแบบนี้ เพราะว่ามันมียางกล้วยนะครับ กลัวมันจะเน่านะครับ แช่น้ำก็ประมาณ 2-3 อาทิตย์นะครับ เดือนหนึ่งก็ยังไม่เน่านะครับ นี่ครับ เอาที่มันไม่มียางนะครับ ให้ยางมันออกหมด ให้มันเน่าครับ ถ้าไม่มียางกล้วย น้ำก็ไม่เสียนะครับ ปลาก็กินได้เลยนะครับ แถมตรงที่มันเน่านะครับ ลำกล้วยที่มันเน่านี่มีหนอนด้วยนะครับ หนอนกล้วยนะครับ เดี๋ยวปลาก็จะมากินนะครับ นี่ครับ น้ำไม่เสียด้วยครับ นี่ครับ ไม่ได้หมักไม่ได้แช่น้ำนะครับ เพราะว่าผมไม่มีเวลา ผมเอาง่ายๆเลยครับ ตัดแล้วก็โยนลงน้ำเลยนะครับ รอให้มันเน่าก่อนนะครับ เพราะว่าผมมีหลายต้นครับ กล้วยผม รอบสระ นี่ครับ นี่ครับ กลัวมันกินหมดครับ ก็เน่าพอดีนะครับ ตัดทิ้งไว้ต้นไหนก็ได้ครับ ตัดทิ้งไว้ให้มันเน่า ให้ยางมันออกหมดจนเกลี้ยงครับ แล้วก็ค่อยมาโยนลงน้ำนะครับ นี่ครับ ให้น้ำกล้วยมันออกหมดนะครับ น้ำกล้วยออกหมด ก็ไม่มียางกล้วยนะครับ นี่ครับ ถ้ายางกล้วยไม่ออกหมด มันไม่เน่านะครับ นี่ครับ นี่ครับ วิธีประหยัดนะครับ แล้วก็ข้าวเหนียวเลยครับ ข้าวเหนียวที่ผมนึ่งนะครับ ผมกินไม่หมดนะครับ ผมก็จะไปโยนทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้ นี่ครับ นี่ครับ ก็ทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ปลากินหมดแล้วครับ เห็นไหมครับ เม็ดข้าวนะครับ นี่ครับ มีเม็ดข้าวด้วยนะครับ นี่ครับ เม็ดข้าวขาวๆนี่ นี่ครับ นี่ตรงที่ผมทุบหอยครับ ทุบหอยเชอรี่นี่ครับ ได้มาผมก็ทุบทุบทุบแล้วก็ผมจะโยนลงตรงนี้ กองกองไว้ไม่มีนะครับ กินจุดเกลี้ยงเลยครับ นี่ครับ เพราะว่า กอบัวผมเอามาปล่อยบัวแดงไม่เหลือเลยครับนี่ไหมครับนี่ครับ ปลาเยอะมันตัวใหญ่มันตัวใหญ่ขึ้นนะครับมันก็ ยิ่งต้องการอาหารเยอะปริมาณเยอะนะครับนี่ครับเราต้องหาแหล่งอาหารให้เพียงพอนะครับ นี่ครับ เพราะว่ามีแต่ปลากินพืชนะครับปลากินเนื้อก็มีแต่ปลาช่อนนะครับ นี่ครับ นี่ครับกอกล้วยผมลอยน้ำนะครับนี่ครับ กอกล้วย แล้วก็กอบัวนี่บัว ตายแล้วครับ นี่จอกครับจอกผม อาหาร ครับ ทิ้งไว้ก็ไม่เหลือครับปลากินหมดนี่ครับ ผักบุ้งปลาไม่ค่อยกินนะครับผักบุ้ง นี่ครับ ผักบุ้งมันกินไม่ได้รกมากมีแต่หอยเชอรี่กินครับ เอาไว้เลี้ยงหอยเชอรี่นี่ ก็กลางคืนนี่กลางคืนหอยเชอรี่ชอบมากเลยครับนี่ครับ ลูกปลาช่อนผมเยอะนะครับเพื่อนๆนี่ครับในน้ำนี่ครับ ตัวเล็กๆเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับสองตัวนี่ครับ เป็นฝูงเลยนะครับ แล้วก็ออกมาใหม่เล็กๆก็มีนะครับ เยอะมากนะครับมีหลายรุ่นนะครับ ปลาช่อนผมนี่ครับ นี่ครับ กำลังลอยน้ำมานี่ครับมีปลาช่อนนะครับนี่ครับ นี่ครับนี่ปลาช่อนนะครับ ผมเลี้ยงปลาช่อนครับนี่ครับ นี่ครับ เยอะมากนะครับ เนี่ยฝั่งนู้นก็มีครับมีทุกที่ครับ นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับถ้าเห็นคลิปดีมีประโยชน์นะครับ คลิปนี้ก็เพียงนี้ครับสวัสดีครับ